สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะพามารู้จักต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่สรรพคุณเกี่ยวกับ เมล็ดของเขานะคะมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะเขาเรียกว่ามะแขว่นนะคะเป็นต้นไม้พืชผัก ทางเหนือนะคะซึ่งใบของเขาเนี่ยสามารถเอาไปทานกินกับลาบกินเป็นน้ำพริกได้นะคะดูสิคะพี่ตีเพิ่งเคยเห็นว่าต้นเขาเป็นแบบนี้นะคะเคยเห็นลูกของมะแขว่นตอนเด็กๆนะคะเป็นลูกสีดำซึ่งคุณแม่จะเอาตาก ไว้นะคะตากแห้งไว้แล้วก็เอาเมล็ดเขามาทำเป็นเครื่องหอมมาทำเป็นแบบปรุงอาหารได้นะคะและวันนี้ ที่ต้นเนี่ยพี่ตีดูแล้วมันยังไม่มีลูก นะคะแต่ว่าพี่ตีอ่ะเห็นมี ต้นเล็กๆนะคะพี่ตีจะเอาไปเพาะลงถุงดำไว้นะคะเพื่อที่จะไปนำปลูกไว้ที่ไร่ของตัวเองนะคะโชคดีมากเลยนะคะพี่ตีเพิ่งมาเห็นว่าต้นมะแขว่นเนี่ย จริงๆแล้วที่บ้านของคุณลุงอ่ะคุณลุงของพี่ตีอ่ะมีเหมือนกันนะคะซึ่งพี่ตีอ่ะต้องการแล้วก็อยากได้อยู่แล้วนะคะจริงๆการเพาะพันธุ์เนี่ยมันน่าจะเป็นการปักชำได้ด้วยนะคะดูที่ต้นแล้วนะคะ น่าจะเป็นการปักชำได้นะคะแต่ว่าวันนี้พี่ตีจะเอาต้นเล็กนะคะซึ่งเมล็ดของเขาเนี่ยมีการหล่นบริเวณที่พื้นนะคะมีเยอะมากเลยนะคะซึ่งพี่ตีเดี๋ยวจะเก็บทยอยลงไปเพาะ ชำไว้ในถุงดำไว้ก่อนนะคะพอต้นแข็งแรงเนี่ยพี่ตีก็จะเอาไปปลูกไว้นะคะมะแขว่น ถือว่าเป็นสมุนไพรแล้วก็เป็นผักชนิดหนึ่งของทางเหนือนะคะซึ่ง ที่นิยมส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาลูกของมะแขว่นเนี่ยมาสกัดเป็นน้ำหอมระเหยนะคะส่วนใบเนี่ยตอนนี้พี่ตีลองขยี้ดมดูแล้วมันก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะเป็นกลิ่นหอมเฉพาะของเขาเองนะคะ พี่ตีลองเคี้ยวดูแล้วรสชาติของเขามันก็แบบไม่มีความขมอะไรนะแต่ว่ากลิ่นของเขาก็จะแรงอยู่เหมือนกันนะคะซึ่งถ้ากลิ่นของเขาแรงแบบนี้มันเป็นกลิ่นเฉพาะบางคนเขาก็จะชอบนะคะแต่ว่าสำหรับพี่ตีคิดว่ามันก็ไม่ได้ฉุนแรงมากนะคะมันก็หอมแต่ว่า ในความคิดของพี่ตีน่าจะเอาไปสกัดทำเป็นยากำจัดแมลงได้ด้วยนะคะมีส่วนผสมในการกำจัดแมลงอย่างนี้นะคะประโยชน์ของพี่ตีก็คิดว่ามันน่าจะเผื่อได้มากกว่านี้นอกจากที่จะทำเป็นอาหารนะคะแล้ววันนี้พี่ตีก็จะทำการ ถอนต้นเล็กๆที่หล่นบริเวณพื้นนี้นะคะไปชำไว้นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูต้นก่อนนะคะต้นสูงอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย นี่นะคะ พี่ตีจะต้องใช้วิธีถอนเลยดีไหม ดึงเนาะ ง่ายอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าพี่ตีไม่ได้หาเสียมว่า วิรากเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะเอาไปชำที่ถุงใส่ถุงดำไว้ดีกว่านะคะ เนี่ยค่ะต้นเล็กนะคะ เดี๋ยวจะเอาสักประมาณสัก5ต้นดีกว่า เผื่อแบบเขาจะไม่รอดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตีได้พาไปดู แล้วก็รู้จักกับต้นมะแขว่นนะคะ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่เป็นผักแล้วก็พืชชนิดหนึ่งนะคะ มะแขว่นพี่ตีก็เพิ่งจะเคยเห็น แต่ว่าที่บ้านของคุณลุงเนี่ยเขาจะต้นใหญ่แล้วก็ปกติอ่ะเขาจะมีลูก แต่ช่วงนี้เขายังไม่มีลูกให้เราเห็นนะคะ พี่ตีก็เลยพาไปดูว่าต้นมะแขว่นเนี่ยใบมันแบบมีกลิ่นฉุนนะคะ แต่บางคนเขาก็ชอบกลิ่นมันนะ สำหรับความรู้สึกพี่ตีเนี่ยกลิ่นเขาก็จะฉุนแล้วก็แรงอยู่เหมือนกันนะคะ พอเด็ดมาชิมดูเนี่ยรสชาติเขาก็ไม่มี รสชาติเขาจะออกจืด แต่ว่ากลิ่นก็จะแรงมากเลยนะคะ ส่วนลูกเนี่ยตามที่ได้ดูแล้วก็ได้ถามคุณลุงนะคะ ลูกของมะแขว่นเนี่ยเขาเอามาสกัดทำเป็น น้ำหอมระเหยได้นะคะซึ่งพี่ตีก็ยังไม่เคยเห็น แต่เห็นเขาบอกว่ามันเป็นช่อ เดี๋ยวพี่ตีต้องหารูปมาประกอบให้ดูอีกทีนึงนะคะ แต่วันนี้พี่ตีได้เก็บ ต้นมะแขว่นที่เป็นต้นเล็กๆ ซึ่งมันหล่นจาก บนต้นของเขาแล้วก็มาลงที่พื้น ซึ่งเป็นการเพาะแบบธรรมชาติเลยนะคะ ซึ่งพี่ตีก็เลยต้องการอยากจะเอามาปลูกไว้ที่ไร่แล้วก็สวนของตัวเองนะคะ พี่ตีก็เลยถอนมาได้มาประมาณ3ต้นนะคะ มีรากเยอะอยู่นะ ดูแบบเขาก็ยังแบบ น่าจะเป็นต้นให้กับพี่ตี แล้วก็ให้พี่ตีไปปลูกได้นะคะ วันนี้พี่ตีก็เลยจะเอามาลงใส่ถุงเพาะไว้ก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่ตีได้มา3ต้นนะคะ น่าจะรอดอยู่นะ พี่ตีก็จะได้พันธุ์เอาไปปลูกได้นะคะ ก็วันนี้พี่ตีพามารู้จักกับต้นมะแขว่น แล้วก็จะเพาะชำในถุงดำไว้เลยนะคะ จริงๆแล้วการเพาะแล้วก็ขยายของเขาก็ด้วยเมล็ดนะคะ แล้วก็ส่วนถ้าเป็นกิ่งเนี่ยพี่ตีก็หักมาเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ กิ่งของเขาพี่ตีไม่แน่ใจว่ามันเป็นการปักชำได้หรือเปล่านะ แต่ว่าวันนี้พี่ตีจะใช้ต้นเล็กของเขาที่มันหล่น จากเมล็ดละกันนะคะ แล้วก็มาปักชำใส่ถุง แล้วก็สักประมาณเดือนหนึ่งพี่ตีก็จะเอาไปลงที่ดินที่ไร่หลังไร่ฝั่งโน้นอีกทีนึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่ตีมาทำการเพาะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนด้วย ไม่ต้องยากในการรดน้ำด้วยนะคะ การดูแลก็ไม่ได้ยากนะ คุณลุงบอกว่าถ้ารดน้ำเช้าเย็นปกติเนี่ย เขาก็จะออกรากเพิ่ม แล้วก็ต้นก็จะแข็งแรงเหมือนเดิม แล้วก็นำไปปลูกได้นะคะ เดี๋ยวพี่ตีมาทำการปลูกเลยแล้วกันนะคะ ดูสิราก เป็นรากแก้ว เยอะอยู่นะคะ ดินเพาะพี่ตีก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่บ้านต่างจังหวัดเนี่ย พี่ตีก็จะใช้ดินธรรมดาทั่วไปตาม หลังบ้านเนี่ย เพราะว่าใต้ต้นไม้ใต้ต้นไผ่อะค่ะ ก็จะเป็น ความสมบูรณ์ของใบไผ่อยู่แล้วนะคะ พี่ตีก็ใช้ขุดดินจากตรงนั้นมา แล้วก็มาใส่ถุงไว้เลย เป็นถุงเพาะของพี่ตีแบบธรรมชาติเหมือนกันนะคะ เป็นแบบง่ายๆนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ตี ทำการปลูกแล้วก็ชำไว้เลยละกัน วันนี้นะคะ ฝนตกด้วยนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มจะปล่อยๆลงมาแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมาก แล้วก็ ความชุ่มชื้นความเย็นสบายน่ะมี ดีมากๆเลยนะคะ กับบรรยากาศที่อยู่ต่างจังหวัดนะ เริ่มตกลงมาแล้ว เดี๋ยวพี่ตีจะต้องรีบชำนะคะ อยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ย พวก ต้นพันธุ์ต้นไม้ต่างๆที่เราอยากได้เนี่ย มันเป็นการง่ายเลย เราไม่ต้องซื้อเลยนะคะ อย่างเราไปบ้านคุณอา บ้านคุณลุง อย่างเงี้ยค่ะ พี่ตีก็ชอบต้นไม้อยู่แล้ว ก็เลย หาข้อมูลนะคะ ต้นไม้ชนิดไหนที่เหมาะที่จะเอามาลงปลูกไว้เป็นของตัวเอง อย่างเงี้ยค่ะ พี่ตีก็จะพยายามแบบ เพาะแล้วก็ปลูกไว้นะคะ เพื่อจะได้แบบมีทุกอย่างไว้ทานเองนะคะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการแบบชำต้นมะแขว่นนะคะ ค่ะ ก็ เดี๋ยวพี่ตีจะทำอีก2ต้นที่เหลือนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็วันนี้พี่ตีก็พาไปรู้จักต้นมะแขว่นเนาะ ตามคลิปที่ผ่านมาค่ะ คลิปแรกนะคะ เพราะว่าต้นของเขาสมบูรณ์มากเลย ใบเขาสวยจริงๆ แต่ว่าความฉุนเนี่ยพี่ตีคิดว่าจะเอามามีส่วนแบบ ผสมในการทำใบ สกัดแล้วก็เอามาผสมทำเป็นยา พวกกำจัดแมลงเพลี้ยแล้วก็ไล่พวกมดนี่มันน่าจะทำได้นะคะเพราะว่ากลิ่นเขาแรงแล้วก็ฉุนอยู่นะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้พี่ตีก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าอยากจะทำคลิปแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักว่า ต้นมะแขว่นเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะคะค่ะก็พี่ตีก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ กลิ่นแรงเหมือนกันนะเนี่ย กลิ่นแรง ก็ถ้าใครมีเนี่ยลองหามาปลูกไว้ก็ดีนะคะ ค่ะ